ถ้าวันหนึ่งเราเจอกับใครสักคนที่ เขารักเรา เราจะได้พบกับความรักดีๆ โดยที่เราเนี่ยอยู่เฉยๆ อยู่สวยๆ ไม่ต้องเรียกร้อง ไม่ต้องร้องขอ เมื่อเราเจอกับคนที่เขารักเราจริง เราไม่จำเป็นต้องดิ้นรน หรือไปแย่งชิงอะไรกับใคร ถ้าผู้ชายเขารักเราจริง เราก็จะชนะตั้งแต่แรกแล้ว เพราะเขาเลือกเรา ถ้าผู้หญิงคนนั้นเนี่ย เขารักคุณจริงอ่ะ คุณจะไม่รู้สึกเหนื่อย ถ้า ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาอ่ะรักเราจริงเนี่ย เราอ่ะจะไม่รู้สึกเหนื่อยเลย เพราะยังไงเขาก็เลือกเรา เราชนะมาตั้งแต่แรก โดยที่เราไม่ต้องไปแข่งแย่งแข่งขันอะไรกับใคร นั่นก็คือ เราได้เจอคนที่ใช่หรือเจอคนที่จริงใจ ความรักอ่ะมันมีหลายแบบนะ เห็นผู้ชายหน้าตาหล่อเดินมา เห็นแบ็คแฮมเดินมา เห็นดาราฮอลลีวูดหน้าตาหล่อกล้ามปู กล้ามใหญ่หุ่นดีเดินมา อุ๊ยชอบแล้ว คือมันเป็นความรักเจือกิเลสราคะ มันไม่ใช่ความรักที่ดี เห็นผู้ชายหน้าตาดีเดินมา โอ้ มองเลย เวลาผู้ชายหล่อๆเดินมา อุกูมองสิ ผู้หญิงนมโตเดินมา ตูดใหญ่ๆ ผู้ชายมันก็มอง เพราะความรักมันมีหลายแบบ ความรักเจือราคะ ความรักที่เห็นแก่ตัว ถ้า เราฝืนอยู่กับความรักที่ ไม่ใช่ แต่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยบังคับให้แต่งอ่ะ คนสมัยก่อนเนี่ยผู้ใหญ่บังคับให้แต่ง จนหลายคนเนี่ยเขา ทนไม่ไหวอ่ะ เขาก็เลยหนีมาอยู่กรุงเทพ มีป้าอยู่คนนึงอ่ะ แกหนีมา แกเล่าให้ฟังว่าแกถูกพ่อแม่จับแต่งงาน แล้วแกไม่ชอบผู้ชายคนนี้ แล้ว ผู้ชายคนนี้มันขู่ว่าถ้าไม่ยอมแต่งงานกับมันอ่ะ มันจะไปจ้างหมอเขมรทำเสน่ห์ แล้วหมู่บ้านเนี้ยมันเป็นหมู่บ้านสุรินทร์ คนมาเล่นของกันทั้งหมู่บ้าน ทีเนี้ยความที่ว่าเป็นวัยรุ่นก็กลัว ก็แต่งงานกับผู้ชายคนเนี้ย แต่ผู้ชายคนเนี้ย เป็นคนไม่ดีอยู่ด้วยไม่มีความสุข และเป็นคนเจ้าชู้มาก ขนาดมีลูกด้วยกันทั้งสองคน ผู้ชายมันก็ไปมีเมียน้อย แกก็ทนเลี้ยงลูกอ่ะ จนลูกโต ทีเนี้ยมีญาติที่อาศัยอยู่กรุงเทพอ่ะ ที่สนิท กันน่ะ เขาก็บอกว่า หนีมาอยู่กับเขาไหมเขาจะหางานโรงงานทำให้ เนี่ย วุฒิเนี่ยม.3ก็ได้แกก็หนีนะ ตอนนั้นป้าคนนี้แกอายุ50กว่าแล้วนะ อยู่ดีๆก็หนี ป้าคนนี้อายุ50กว่าแล้วอยู่ดีๆก็หนีแกบอกว่าแกเบื่อแกไม่เคยรักผู้ชายคนนี้เลยต้องอยู่ด้วยความที่แกไม่รัก ผู้ชายมีเมียน้อยแล้วแกก็ไม่เคยรักผู้ชายคนนี้แล้วลูกกับลูกเนี่ยก็เกเร แกก็เครียดแกก็เลยหนี เพราะว่าลูกเนี่ยเกเรมาก ไม่ยอมเรียนหนังสือ ลูกเกเรมากไม่ยอมเรียนหนังสือไปคบเพื่อนไม่ดีแล้วก็ติดกัญชาแล้วก็เกเรลูกอะเกเรไม่ยอมเรียนต่อม.1 จบแค่ป.6 อะแล้วลูกก็เกเรมากแล้วก็เล่นยาด้วยแล้วแกก็เครียดแล้วตัวแกเองก็น้อยใจอะที่ว่าเฮ้ยทำไมเราต้องมาเจอกับชะตากรรมแบบนี้ แล้วแกมาคิดได้ตอนอายุเยอะแล้วไงว่า คือเราอะไม่สามารถไปเปลี่ยนอะไรใครได้หรอก ลูกแกก็คงมีกรรมตัวแกก็คงมีกรรม แล้วผัวแกก็ติดเหล้าเนี่ยเราจะไปเปลี่ยนพฤติกรรม เขาไม่ได้ แกก็เลยหนี หลังจากนั้นแกก็ไม่ได้กลับอ่ะแกบอกกับเอ๋นะตอนนั้นอ่ะที่ว่าแก เคยมาดูดวงกับเอ๋เพราะว่าแกเป็นแม่บ้านหอพัก แล้วหอพักเนี้ยมันอยู่ติดหอพักเนี้ยอยู่ติดกับหอพักที่เอ๋ไปเช่าและแกเป็นคนสุรินทร์แกบอกว่าแกไม่ได้กลับบ้านเกิดมาเป็นสิบสิบปีแล้ว แกบอกว่า10 กว่าปีอ่ะแกไม่ได้กลับและแกเล่าให้ฟังว่าตอนที่ผัวแกตายอ่ะแกส่งเงินไปให้ลูกชาย และแกก็บอกว่าแกกลับไม่ได้ถ้ากลับเนี่ยเจ้านายไล่ออก และแกบอกว่าแก ไม่เคยมีความสุขในชีวิตเลยพอแกหนีออกมาอยู่ที่เนี่ยแกรู้สึกสบายใจ บางทีเจ้าของก็ ชอบเอะอะโวยวายทะเลาะเจ้าของเนี่ยเขาเป็นคนรวยอ่ะบางทีเวลาเขาทะเลาะกับผัวเขาก็ชอบมา เหวี่ยง เจ้าของอ่ะเป็นเจ้าของอ่ะ คือชอบทะเลาะกับผัว แล้วแกเป็นลูกจ้างเขาแต่ก่อนหน้านั้นแกทำงานเป็นโรงงานมาก่อนแกทำงานเป็นสาวโรงงานมาก่อนแล้วงานมันหนัก ทีเนี้ยแกมาเป็นแม่บ้านหอพัก งานมันจะเบาลงไง งานมันจะเบาลงแต่ว่า ไอ้เจ้าของตึกอ่ะมันจะเรื่องมากไงมันจะแบบ งี่เง่าเรื่องมากอะไรอย่างเงี้ยแต่งานมันคืองานโรงงานเนี่ยมันต้องเข้าเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ต้องเข้าออกเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วงานหนักต้องทำตลอดเลย ต้องเย็บจักรต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยมาเป็นแม่บ้านเนี่ยก็คือตื่นสายได้แค่ทำความสะอาดให้เนี้ยบ แกยังเล่าเลยนะแกบอกว่าเมื่อก่อนน่ะเจ้านายแกอะ ทะเลาะกับผัวตลอดเลยจนแกเล่าให้ฟังอะว่าคุณน่ะยังดีนะที่ว่า คุณน่ะ ได้แต่งงานกับคนที่คุณน่ะรัก ถึงผู้ชายมันจะงี่เง่านะแต่ผู้ชายคนเนี้ย เขาก็รักคุณ ก็คือว่า ถ้าต้องฝืนอยู่กับคนที่ ตัวเองไม่รักเนี่ย คือมันเหมือนตกนรก ทั้งเป็นไง คือคนเราอ่ะต้องยอมรับความจริงนะว่าเพศตรงข้ามเนี่ยเขาชอบคุณไหมเขารักคุณไหม คือเหมือนถ้าเราไปฝืนเขาอ่ะ มันก็จบไม่สวยหรอกเพราะคนเราอ่ะ มันอยู่ได้ด้วยความรักไม่ใช่การไปบังคับจิตใจเขา ต่อให้เราอ่ะพยายามทำดีกับเขาแค่ไหนเนี่ยสิ่งที่เขาให้เราอ่ะมันคือมิตรภาพไม่ใช่ความรัก เราทำดีกับเขาเราช่วยเขาเราทำดีกับเขาต่อให้เราช่วยเหลือเขาทำดีกับเขาพยายามขนาดไหนเนี่ยถ้าเขาไม่รักยังไงเขาก็ไม่รักสิ่งที่เขาให้ได้คือมิตรภาพ เมื่อเขาให้ไม่ได้ก็อย่าไปโกรธเขาเพราะว่าเขาก็แสดงออกมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาเข้าหาคุณเพราะหวังผลประโยชน์พาตัวเองให้ไปรักคนที่เขาอะรักเรา ความรักเนี่ยมันจะเติบโตได้จากคนสองคน ไม่ใช่เติบโตได้จากการ รักข้างเดียวอย่า วาดวิมานในอากาศหรือคาดหวังอะไรผิดๆเพราะสิ่งที่คุณจะได้รับอะมันมีแต่ความทุกข์แล้วคุณจะไปโทษว่าเพศตรงข้ามไม่ดีเลวผิดไม่ได้เพราะเรื่องของความรักมันไม่ใช่เรื่องที่จะไปบังคับจิตใจเขาได้ถ้าคนมันไม่รักก็คือมันไม่รัก